สวัสดีค่ะ เมย์ เทเลอร์ค่ะ วิดีโอคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจจะทำสมุดโน้ต planner สำหรับช่วงฮาโลวีนค่ะ วันที่ฮาโลวีนที่ 31 ตุลาก็เหลือเวลา ถ้าเกิดว่าจะทำก็ยังมีเวลาทำอยู่นะคะ สิงหากันยา ก็มีเวลาทำตั้ง 3 เดือนเต็ม ทีนี้ประเภทที่แนะนำเนี่ย พวก activity book ก็มีหลายประเภทด้วยกันนะคะ อย่างเช่นพวก journal ธรรมดา หรือว่าเป็นสมุดโน้ตลายเส้นธรรมดา หรือว่าจะมีพวก prompts ก็คือมีคำถามให้เขาตอบนั่นเอง แล้วก็ notebook ธรรมดา blank sheet music ก็สมุดโน้ตเขียนโน้ตดนตรีอะค่ะ sketchbooks ก็สมุดร่างแบบ doodle books for kids ก็คล้ายๆกันนะคะ doodle ก็วาดรูปเหมือนกัน ก็ writing composition books for kids ก็ composition book ก็พวก why rule แล้วก็ college rule ค่ะ ทีนี้อันนี้เป็นแค่คร่าวๆ นอกจากนี้ก็ยังมีพวก word search พวก word scramble แล้วก็ mazes ก็พวก puzzle book ค่ะ mazes แล้วก็ Sudoku พวกนี้ก็ทำได้หลายอย่างนะคะ ทีนี้เวลาจะทำเนี่ย ถ้าเราคุณทำฮาโลวีนเนี่ยทำเป็นธีมนั้นได้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าถ้าทำพวก word search mazes ก็อาจจะหารูปที่เกี่ยวข้องกับฮาโลวีนก็ใส่ clip art ไปสำหรับสินค้าวันนี้เป็น Witch and Wizards Coloring แล้วก็ dot to dot ที่ชอบสินค้าประเภทนี้ก็คือทุกทีเวลาซื้อจะสังเกตเห็นไหมคะว่าถึงจะเป็น 17 เหรียญเหมือนกันก็มีแค่ระบายสีเท่านั้น แต่ว่าสำหรับบริษัทนี้ที่เขาทำมาเขาจะมีระบายสีแล้วก็ dot to dot ให้ด้วย จริง dot to dot มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า connect the dots คำนี้ค่ะ เวลาใช้ keywords เนี่ยให้ใส่ทั้งสองอันนี้ค่ะ connect the dots เห็นไหมคะ for kids game แบบนี้ค่ะ ก็เป็นถือว่าเป็น puzzle book ประเภทหนึ่งเหมือนกัน ทีนี้สินค้าชิ้นนี้ก็คือมี 100 หน้า 100 กว่าหน้าเนี่ยค่ะ ก็ done for you ทำให้เรียบร้อยละก็เป็นแบบนี้ค่ะ ก็มี 30 รูปด้วยกัน พวก Witch แล้วก็ Wizards แล้วก็เป็นพวก PNG เป็น dot to dot แล้วก็เป็น SVG vector file ถ้าเกิดว่าคุณมี Illustrator เนี่ยขยายขนาดย่อขนาดได้โดยที่รูปไม่สูญเสียคุณภาพ PNG transparent ก็หมายถึงว่าเป็นรูปแล้วก็ไม่มี background นั่นเอง แล้วก็มี JPEG JPEG ก็จะมี background สีขาว ขนาดก็เป็น 8.5คูณ11 เหมาะสำหรับทำเพื่อเด็กอะค่ะ ทีนี้คิดว่าไม่สำหรับเด็กเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นรูปคิดว่าเป็นผู้ใหญ่ด้วยก็ได้จะทำแล้วก็ commercial license included ก็หมายถึงใช้เพื่อการค้าด้านเองไม่จำกัดจำนวนนะคะ ก็คือจ่ายครั้งเดียวก็ใช้ได้ตลอด ทีนี้เขาบอกว่า อันนี้เป็นอ๋ออันนี้เป็นเด็กนะคะ เป็นระบายสีแล้วก็ dot to dot จริงๆ เนี่ยคุณจะทำพวก counting books ก็ได้ ก็สมุด counting books ก็คือให้หัดนับ อาจจะบอกว่านับ1ถึง10 นับ1ถึง20 ประมาณนี้ แล้วก็เป็นเนี่ยค่ะ เป็นพวกเกมส์พวกเพื่อการศึกษาแบบนี้ก็ได้ SVG vector are included ก็อย่างที่บอกว่าสามารถที่จะขยายขนาดได้ทำให้ขนาดเล็กลงใหญ่ลงได้โดยไม่สูญเสียคุณภาพนั่นเอง แล้วก็ยังนอกจากนี้นอกจากจะมีระบายสีกับ dot to dot แล้วก็ยังมีโบนัสให้ ทีนี้ขออธิบายนิดนึงกับเราคุณไม่รู้ว่า dot to dot connect dot คืออะไร ก็คือแบบนี้ค่ะ ให้ไปมีจุดๆ ให้จะมีหมายเลขให้ ก็ให้เด็กร่างตามหมายเลขเป็นการฝึกนับเลข ทีนี้เขาบอกว่าที่ Etsy นี่ขายดีมากเห็นไหมตรงนี้เป็นพวกแค่อันนี้ก็จะเป็นสมุดระบายสีที่ Etsy เขาบอกว่าขายดิบขายดีทีเดียว แล้วก็อ๋ออันนี้ขายดีมากนะคะ อันนี้ที่ Amazon เห็นไหมตรงนี้เป็น Wizards of Oz เป็นระบายสี แล้วก็มี rating ตั้ง 40 คน ก็ปกติถ้าลูกค้า 100 คนจะเสียสละเวลาเขียนรีวิวแค่ 1 คนแสดงว่าเล่มนี้ขายดีมากนะคะ อันนี้ราคา4เหรียญ99 แล้วก็มี TEC ที่เขามีตัวอย่างให้ดู บอกว่าการวาดรูปเนี่ยทำพวกระบายสีทำยากเพราะว่าการวาดรูปเนี่ยทำยากนะคะแล้วก็ใช้เวลาแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณจะไปซื้อของคนอื่นนะคะแพงมาก 14เหรียญ99 แค่รูปเดียว ถึงจะอันนี้ถึงจะจ่ายให้คนที่ฟรีแลนเซอร์ทำเนี่ย อย่างที่ Fiverr เนี่ย ก็แพงมากเห็นไหมคะราคาตั้งแต่เริ่มแต่ 50 เหรียญ 70 เหรียญ 120 เหรียญ อันนี้ที่อย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นแพ็กเกจนี้ใช้เพื่อการค้าได้นะคะ แล้วก็ใช้ที่ flyer ได้ brochure ได้ print on demand stationery อย่างที่ Redbubble เนี่ย Redbubble เนี่ยก็ขายได้ สมมติว่าคุณซื้อ ก็จะมีถ้าเป็นแพ็กเกจ 17 เหรียญนี่เป็นระบายสี ถ้าเกิดว่าเป็นพวกที่เขาระบายสีมาให้ ก็จะใช้พวก print on demand ได้นะคะ อย่างอันนี้ที่อย่างทำพวกเสื้อยืดสติกเกอร์มาสได้หมดนะคะ ได้ข่าวว่าช่วงนี้ขายดิบขายดีนะคะมาสแบบนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่ใหม่ของ Redbubble ตั้งแต่โควิด -19 นะคะก็ phone case ได้ก็คือคุณสมมติว่าคุณซื้อรูปเนี่ย ซื้อรูปจากเป็นรูปแม่มดไปจากอันนี้คุณก็ไปอัปโหลดไฟล์ อาจจะทำให้แตกต่างจากคนอื่น แล้วก็อัปโหลดไฟล์เดียวก็ขายสินค้าได้ 50 กว่าชนิด ก็ออกนอกเรื่องนิดนึงกลับมาตรงนี้แล้วก็ทำปฏิทินได้ planners ได้ journals ได้หมดนะคะทำเสื้อยืดอะไรได้หมดเลย ก็โมเดลแรกนี่ก็จะเป็น เนี่ยค่ะระบายสีก็เป็นรูป แม่มดกับพ่อมด แล้วก็โมเดล2ก็จะเป็น PNG อย่างที่บอกนะคะ แล้วก็มีเนี่ยรูป dot to dot หรือ connect the dots แบบนี้ แล้วก็จะเป็น อันนี้เป็น JPEG แล้วก็มี PPT PowerPoint ให้ด้วยนะคะ อันนี้ ดีมากเลยมีเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เวลาเขาขายมีแค่ JPEG อย่างเดียว อันนี้เขาเป็น PowerPoint ให้ด้วย เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น 30 รูปด้วยกัน นอกจากนี้ก็ยังมี ปก ทีนี้เวลาคนซื้อไปเนี่ย ปกไม่แนะนำให้อัปโหลดแบบนี้เลยให้มีการเปลี่ยนแปลง อาจจะใช้ background แล้วก็อาจจะทำอะไรให้แตกต่างจากคนอื่นนะคะจะได้ไม่ต้องไปซ้ำกับคนอื่น ทีนี้ที่ชอบก็คือมีทั้ง PSD สำหรับคนที่ใช้ Photoshop เกิดว่าคุณไม่ได้ใช้ Photoshop ก็มี Word นะ ก็แก้ไขไฟล์ได้ใน Word document เกิดว่าคุณซื้อไปมีเว็บไซต์ของตัวเองก็มี landing page ให้ด้วย เป็น HTML ก็สรุปว่าแพ็กเกจนี้ได้อะไรบ้าง อันนี้เป็นราคาพิเศษแค่ 3 วันเท่านั้นนะคะ แล้วก็ บอกว่าเป็น niche ที่ได้รับความนิยม โดยเฉพาะช่วงฮาโลวีนเนี่ยค่ะ แล้วก็มี 30 รูปนะคะที่ 30 รูประบายสี 30 รูป dot to dot มี SVG ไฟล์ให้ format PNG ให้ JPEG ขนาด 8.5 คูณ 11 แล้วก็จ่ายแค่ครั้งเดียวก็ใช้ได้ตลอด แล้วก็ เป็นใช้เพื่อการค้าได้นะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะจ่ายแค่ 17 เหรียญเท่านั้น ก็เนี่ยค่ะเกิดว่าสนใจ ตรงนี้ก็จะมีถามตอบ ว่า เป็น ลิขสิทธิ์นั่นเองก็เนี่ยค่ะได้รู้มีอะไรบ้างก็ใช้เพื่อ เขาบอกว่า commercial use as a end product to sell เนี่ยค่ะจะใช้ก็คือจะใช้ขาย ในรูปแบบของ physical ก็คือสินค้า print on demand หรือว่า digital ก็ได้ จะสามารถใช้สำหรับระบายสี ใช้เพื่อการค้าได้ อันนี้ ก็น่าใส่คำบอกว่าคุณสามารถที่จะระบายสีเองสมมติว่าไม่ต้องการซื้อที่เขาแบบระบายสีมาให้ ก็ซื้อไปแล้วก็ไประบายสีเองได้นะคะ ทีนี้ขอบอกก่อนว่า ใช้เวลานะคะอย่างเป็นเล่มที่ทำเองเนี่ยซื้อไปแบบนี้ค่ะ ก็ไม่ใช่แพ็คนี้นะคะ เป็นแพ็คอื่น ซื้อไปแล้วก็ไประบายสีใช้ Photoshop ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่า แต่ก็ขายดีเป็น1ใน 10 ขายดีของตัวเองจาก 90 วันที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นการใช้เวลาที่คุ้มค่านะว่าใช้เวลาระบายสีนานมาก ก็ซื้อไประบายสีเองได้นะคะ อันนี้ แล้วก็ ใช้ ใส่ pattern ได้นะคะ เนี่ยค่ะถ้าเป็นรูปใส่ pattern ได้คือว่าคุณมี pattern บอกว่าเขาไม่อนุญาตให้ขายรูปหรือว่า template หรือว่ากราฟิกเนี่ยไม่อนุญาตให้ไปขายต่อนะคะ เฉพาะกราฟิกเนี่ย ไม่สามารถที่จะไปขายแบบ PLR Private Label Right หรือว่าไป Resale Right ก็คือไม่อนุญาตให้เอาแพ็คระบายสีทั้งชุดเนี่ยไปขายต่อ แต่ว่าคุณสามารถที่จะนำแพ็คระบายสีเนี่ยไปทำพวกสมุดระบายสีพวก journal ได้นั่นเอง ก็ไม่สามารถที่จะใช้ที่ Membership ก็คือเว็บไซต์ที่ มีสมาชิกจ่ายรายเดือนนั่นเอง ไม่สามารถให้ใช้ที่เว็บไซต์นั้นได้ ไม่ว่าจะเป็นฟรีหรือว่าไม่ฟรีก็ตาม ก็ไม่อนุญาตให้ใช้แบรนด์ของเขาอะค่ะ ก็สรุปว่า ก็สามารถใช้ได้นะคือคุณซื้อไปใช้ทำระบบสมุดระบายสี สมุด activity book ได้หมดนะคะ แต่ว่าจะเอากราฟิกก็คือดาวน์โหลดกราฟิกเสร็จไปขายต่อทันทีเลยไม่ได้นะคะ ต้องใช้กราฟิกในแพ็คนี้ไปทำสินค้า ขายไม่ว่าจะเป็น physical หรือดิจิทัลเป็นระบบเป็นแบบ เป็นสมุดโน้ตได้หรือว่าจะทำพวกไปขายที่ Etsy เป็นแค่สมุดระบายสีเป็นแบบดิจิทัลหรือว่าทำ digital planner ได้หมดนะคะ ก็เนี่ยค่ะก็สรุปนี้ราคา 17 เหรียญทีนี้ เกิดว่าคุณสนใจทำสมุดโน้ตเด็กนะคะ แล้วก็มีคอร์สสอนแล้วนะคะ ทีนี้ มีทั้งหมด 20 ประเภทด้วยกันเนี่ยค่ะ แล้วก็ เนื้อหาหลักๆนี่ก็คือจะสอนการทำสมุดโน้ตเด็ก แล้วก็สอนการอัปโหลดไฟล์ที่ KDP ด้วย แต่ว่าไม่ได้สอนการหา keyword นะคะถ้าเกิดว่าคุณสนใจก็มีคอร์ส SEO ต่างหากค่ะ ทีนี้ มีสอนว่าควรติดตั้ง Chrome Extension อะไรบ้าง แล้วก็ นะมีทั้งหมด 20 ประเภทด้วยกัน แล้วก็มี สอนการทำ e-book ด้วยนะคะ แล้วก็ คือทำสมุดโน้ตเป็นเล่มเป็น paperback เนี่ย ไฟล์เดียวกันเนี่ยสามารถที่จะใช้ไปดัดแปลงนิดนึง แล้วก็ทำเป็น e-book ขายด้วย แล้วก็มีตัวอย่างการดีไซน์ การทำปกสำหรับเด็ก มี 5 แบบด้วยกัน แล้วก็ เทคนิคการเพิ่มยอดขาย แล้วก็ข้อมูลอื่นๆ มีโบนัสการทำรูประบายสีด้วย Adobe Illustrator มีหลายอย่างให้เลือกนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ แล้วก็มี handwriting chart ก็สำหรับทำสมุดคัดลายมือสำหรับเด็กนะคะ แล้วก็มี PowerPoint template ให้ด้วย ทีนี้ไปดูโบนัสสำหรับสินค้า ทีนี้มีโบนัสให้ก็มีเนี่ยค่ะมูลค่า 899 บาท มีเป็น Sugar Skull เป็น Dot Grid เป็น Journal แล้วก็ Sketchbook อย่าง Journal นี่มี template หลาย template นะคะ ก็มาดูกัน ว่า ข้างในมีอะไรกัน ก็เนี่ยค่ะ เป็น dot grid นะคะ เป็นมี 80 หน้านะคะ ตรงนี้ เป็น Sugar Skull dot grid แล้วก็เป็น journal journal นี่มีหลาย template นะคะ มี journal แบบลายเส้นธรรมดา แล้วก็มี dot grid แล้วก็มีแบบ วงกลมมีเส้นมีทั้ง dot มีหลาย แล้วก็มี checklist นะคะ มีหลาย template ให้เลือก มีทั้งหมด 100 หน้าด้วยกัน ขนาดเท่ากันหมดนะคะ 8.5คูณ11 นิ้ว ก็มี sketchbook ก็มีหลาย template ให้เลือก ทีนี้คุณจะแยกไฟล์ใช้ I love PDF split file แยกไฟล์ แล้วก็สมมติว่าสนใจจะ สมมติว่าต้องการจะทำรูปนี้ แล้วก็ split file ไปที่ I love PDF แล้วก็เอาแค่หน้านี้ แล้วก็ไปทำให้ครบ 100 หน้าก็ได้ ก็ทำได้นะคะ ก็คืออย่างโบนัสทุกโบนัสที่มีแจกเนี่ย คุณสามารถที่จะเอาแค่หน้าเดียว แล้วก็ไป split file แล้วก็ไปทำให้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองได้ไม่ใช่เอกลักษณ์ไปก็คือให้สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงไฟล์ได้ สมมติว่าคุณต้องการจะทำแค่ checklist เนี่ย คุณก็เอาหน้านี้เนี่ยไป split file เอาหน้านี้แล้วก็ไปทำซ้ำให้ครบ 100 หน้าเป็นแค่ checklist ก็ได้ ก็เนี่ยค่ะโบนัสทุกอย่างทุกครั้งที่แจกทุกแพ็กเกจที่แจกเนี่ยสามารถที่จะนำไปแก้ไขเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงได้ดัดแปลงได้ค่ะแต่ว่าไม่อนุญาตให้ไปขายต่อหรือว่าขายที่ Etsy ไม่ได้เพราะ Etsy ค่อนข้างจะเคร่งเครียดเคร่งครัดเรื่องของการให้สินค้ามีเอกลักษณ์ของตัวเองค่ะอันนี้เป็น sketchbook เป็น sketch pages ก็ลายเดียวกันนะครบ 100 หน้าก็เป็นเนี่ยค่ะโบนัสสำหรับเกิดว่าคุณซื้อหากคุณซื้อแพ็กเกจนี้ Witch and Wizards Coloring Pack ผ่านลิงก์ของเมย์ก็ลิงก์จะอยู่ใน description ต้องซื้อผ่านลิงก์นั้นนะคะ ทีนี้อัปโหลดไฟล์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณก็หลังจากกดซื้อแล้วก็ไปดาวน์โหลดโบนัสได้ทันที แล้วก็จะทิ้งลิงก์ให้ว่าวิธีการดาวน์โหลดโบนัสทำไงอย่างที่เนี่ยค่ะ ซื้อที่ WarriorPlus เสร็จแล้วก็ไปที่ Purchase History แล้วก็ไปที่ Product เห็นไหมคะตรงนี้ จากที่ Product เลือก Product ที่คุณต้องการ แล้วก็อันนี้ Access your purchase ก็หมายถึงดาวน์โหลดไฟล์ที่ซื้อ แล้วก็ Access affiliate bonus ก็ดาวน์โหลด bonus pack ได้เลยค่ะ ก็อัปโหลดให้เรียบร้อยแล้ว คลิกซื้อปุ๊บ ดาวน์โหลดได้ทันที ทีนี้โบนัสไฟล์โบนัสเนี่ย เวลาดาวน์โหลดเนี่ยจากคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะ บางคนดาวน์โหลดจาก iPad ดาวน์โหลดไม่ได้ ก็มีปัญหา ก็เนี่ยค่ะดาวน์โหลดจากคอมพิวเตอร์นะคะ เพื่อให้ประหยัดเวลาทั้งคนถามทั้งคนตอบจะได้ไม่ต้องเสียเวลาส่งคำถามให้เมย์ก็เนี่ยค่ะดาวน์โหลดจากคอมพิวเตอร์ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ แล้วก็พอดาวน์โหลดเสร็จไม่ต้องสมัครสมาชิกเมกะนะคะ คลิกดาวน์โหลดได้ทันทีอย่างตัวอย่างให้ดู ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้วิธีการดาวน์โหลดไฟล์จาก WarriorPlus ทำยังไงดาวน์โหลดโบนัสแพ็กทำยังไง แล้วก็ถ้าต้องสนใจอ่านรายละเอียดคอร์ส KDP Kids ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description แล้วก็อย่าลืมนะคะ คุณต้องการโบนัสแพ็คก็ต้องซื้อผ่านลิงก์ของเมย์แล้วก็ลิงก์จะอยู่ใน description ที่เขียนว่า affiliate นะคะก็ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้เมย์ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ